อยากเป็นช่างไม้ ต้องลงมือเฮ็ด ดูแล้ว เบิ่งแล้ว อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน สอไม้ใหญ่การช่าง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้จะพามาดูผลงานการทำพาเลทไม้นะครับ วางทั่วไปนะครับ วางของทั่วไปของช่างใหญ่ของเรานะครับ
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พามาชมไม้พาเลทนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ไม้อย่างหนาอย่างแข็งแรงเลยนะครับ พื้นท่านลูกค้า สั่งขัดนะครับปกติ ก็คงจะ ไม่ขัดนะครับ ขัดเรียบเลยนะครับ ดูครับ เป็นไม้หน้าสาม หนาประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วหรือสามเซนเนี่ย หนากว่าหนึ่งนิ้วพิเศษนะครับ หนากว่าหนึ่งนิ้ว ใช้วางของที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับลูกค้าน่าจะไป วาง วางอะไรครับ วางถุงปูนเนาะ
ครับ
ครับ
ปูนครับ
วางปูนวางอิฐบล็อก
วางปูนวางอิฐบล็อก พวกอิฐบล็อกพวกปูนนะครับ
ปุ๋ย
พวกปุ๋ย
ความชื้นจะไม่ถึง
ความชื้นจะไม่ถึงนะครับ
แล้วก็เอายก เงียบยกเลย
แล้วก็ใช้
ยกยก
ตัวเฮียบนะครับมาสอดเข้านะครับ ตัวด้านหน้านะครับสอดเข้านี้ปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นเลยครับ ตัว ตัวคอ เฮียบนะครับ ยกขึ้นเลยนะครับ
ทำจากไม้หน้าสามกับหน้าสี่
ทำจากไม้หน้าสามกับหน้าสี่
รวมแล้วสิบสามตัวสิบห้าสิบ
สิบห้าตัวเนาะ
สิบหกตัวสิบหก
สิบหกตัวนะครับ อันนี้ส่งลูกค้านะครับ
หน้าสี่สาม หน้าสี่คูณสองสาม
เป็นร้าน แห่งหนึ่งในอำเภอรัตนะก็แล้วกันนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง เจ๊นะครับเจ๊คนสวยใจดีนะ ใช้ไม้หน้าสี่กับหน้าสามนะครับ ท่านผู้ชม น้ำหนักรองรับน่าจะได้เยอะ นะครับ ได้เยอะพอสมควร น้ำหนักรองรับได้ประมาณกี่กิโลครับช่าง
ประมาณหนึ่งตันได้อยู่
ประมาณหนึ่งตันเนาะหนึ่งพัน หนึ่งพันกิโลนะครับ นี่ครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวมีหนึ่งตัวมีแบบนี้นะครับ อ่าเป็นฐานรอง ใช้ไม้ รองอย่างดีนะครับ หน้าสี่สามตัวแข็งแรงนะครับหน้าสาม ข้างบนมีกี่ตัวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขนาดเท่าไหร่ครับ
เมตรคูณเมตรยี่สิบ
อ่า เมตรคูณเมตรยี่สิบนะครับ
สูงหกนิ้ว
สูงหกนิ้วนะครับขนาดสูง เมตรคูณ เมตรร้อยยี่สิบนะครับ เมตรคูณเมตรยี่สิบ กับสูงหกนิ้วนะครับขนาดสูง มีความแข็งแรงครับ ช่างบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ หนึ่งตันนะครับคือ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ใช้วาง ปูน วางถุงปูนวาง ปุ๋ย วางอิฐบล็อกเนาะ นะครับ
มีประสงค์
แล้ว อ่าเนกประสงค์วางทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะ
ไม่ให้ความชื้นขึ้น
ทางร้านเนี่ยก็จะใช้เฮียบ นะครับ รถยกนะยกตรงนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับรอชมผลงานทีมงานสอไม้ใหญ่การช่างนะครับทางที่ช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ